ขออยู่สู้ชีวิต เดินตามพรหมลิขิต ชีวิตต้องมาไกล เรื่องไรเรื่องนา ก็ทำไม่ได้ ปลูกต้นไม้ก็ไม่เป็นเลย แล้วจะอยู่ยังไง ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เดียวได้อ้างว้าง สู้ทนเหนื่อยกาย แต่ตั้งใจมัน ต้องฝ่าฟันพร้อมยอมพลีกาย ตามรอยพ่อหลวง ลูกเมียไม่ต้องห่วงพ่อนี้ยังไหว ถึงบ้านไม่มีก็สร้างไม่ได้ กระท่อมไม้ที่ไร่คืนรัง ความสุขของเรา เปรียบเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ไม่จีรังหลอกหนา เงินทองมากมายก็ไร้ค่า ถ้าไม่มีปลาข้าวไว้ให้กิน ปลูกป่าแทนใจ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ที่เราใฝ่หา ธรรมชาติบำบัดใจ นั้นทรงคุณค่า สุขอุราไว้ใช้พอกิน แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดฟังดู